เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มันอืดแล้วอะ กูเห็นมึงไม่แดกกูเลยยกลงมา มึงเอาของกูไปแดกก่อนแล้วกันกูแดกมึงเอง มันไม่ส่งไฟล์ให้กูอะ
ทำไมไม่เอาไปเวฟอ่ะ จะโชว์เท่เพื่อ
กูไม่ได้โชว์เท่ กู กูชอบแดกแบบนี้
ที่ของกูเนี่ย เวฟจะลวกปากเลยห่า
เฮ้ย กูนึกว่ามันหายร้อนแล้วอะ ขอโทษนะ
เออ กูรู้แล้ว กูให้อภัย ทุกเรื่องเลย
ขอบใจนะมึง
เออ กูเจอพ่อแล้วนะ เขาบอกว่า ตากูเหมือนเขาอะ จริงปะวะ
ก็มีแต่คนบอกงั้นนะ มึงกับลูกพ่อกูกับลูกแม่
เหรอวะ เออทำไมแม่เขาโอดแต่กูอะ
ก็ มึงขี้แยไงตอนเด็กๆอะมึงจำได้ป่ะมึงชอบร้องไห้อะ
มึงขี้แยกว่ากูอีก
มึงมั่วแล้วเด็กๆมึงร้องไห้บ่อยกว่ากู โดนกูแกล้งจำไม่ได้เหรอ
ไอ้ห่าเอ้ยกินด้วยกันเปล่า ฮะ
ให้กูป้อนปะ
โอ้
แล้วมึงไม่ลวกปากมึงแล้วไง
นิดนึง